Bonjour à tous สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ป๊าป๊ากับมาม่าก็จะมาประกอบเตียงนอนไว้รอลูกสาวคนโตเนาะจ้า ป๊าป๊ากับมาม่าก็ได้ทำความสะอาดก่อนนะจ้า ถึงจะประกอบได้ เฮาก็ซื้อมาประมาณได้อาทิตย์กว่าแล้วล่ะจ้า ป๊าป๊าเพิ่งจะมีเวลามาประกอบ ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งเนาะจ้า ที่เฮาพากันไปเบิ่งเตียงนอน ตอนนั้นป๊าป๊ากับมาม่าก็พากันไปเบิ่งหลายๆที่ หลายๆหม่องไว้แล้วเนาะจ้า ก็พากันมองๆไว้แล้ว มาม่าก็คุยกับป๊าป๊าไว้แล้วว่า เฮารอถ่าให้พริกไทยมาฮอดก่อนเป็นหยัง ให้อิหยังมันเข้าที่เข้าทาง ให้มันเรียบร้อยซะก่อนเป็นหยัง เฮาจั่งซื้อก็ได้ เพราะว่าจั่งใดนางมานางก็จะต้องมาปรับโตก่อนอยู่แล้ว ก็ต้องมานอนกับแม่แล้วก็กับน้อง เฮาก็นอนที่นอนอันเก่าไปซะก่อน หลังจากนั้นเฮาก็จั่งขยับขยายก็ได้ดอก เฮ็ดกันไปก็เถียงกันไปพร้อมละจ้ะพี่น้อง ก็มีคนน้อยเข้ามาซอยวุ่นวายพร้อมละจ้า คนน้อยก็อยากซอยเฮ็ดอยากซอยจับ มาม่าว่าออกไปข้างนอกไปเบิ่งการ์ตูนถ่ามาม่าไป นางก็แล่นเข้าแล่นออกแล้วจ้า ผลสุดท้ายแม่ก็ได้ปิดประตูไว้จ้า เพราะว่าย้านมันอันตรายเนาะจ้า ตอนแรกป๊าป๊าก็โอเคกับมาม่าอยู่เด้ เว้ากันรู้เรื่องแล้ว แต่สุดท้ายป๊าป๊าก็ได้ไปซื้อมาจนได้ เพราะว่ามีคนจัดการให้เนาะจ้า สิแม่นไผล่ะจ้า ก็ป้าเพิ่นนั่นล่ะจ้า อาทิตย์ที่ป้าเพิ่นมา เพิ่นก็มาจัดการหาให้ แล้วก็บอกสาข้อย สาข้อยก็ได้ไปซื้อซั้นตั่วจ้า มาม่าก็ถึงขั้นกับมองบนอย่างแรงเลยล่ะจ้า คือว่าล่ะจ้า เฮาวางแผนไว้แบบนี้แบบนี้ แล้วมีคนมาเปลี่ยนแผนเฮา ถ้าแม่นพี่น้อง พี่น้องสิสูนอยู่บ่จ้า อีแม่ก็เว้าหยังก็บ่ได้จ้า ตอนที่เฮาไปเบิ่งเตียงกัน เฮาก็ว่าจะเอาขนาดที่นอน 3 ฟุตเนาะจ้า ขนาด 3 ฟุตก็นอนได้สองคนแล้ว บ่เอาขนาดใหญ่แฮง เพราะว่าอยากจะเหลือพื้นที่ในห้องไว้ถ้าใส่ตู้เสื้อผ้าแหน่ แต่นี่เตียงนอนขนาด 5 ฟุตเลยนะจ้า ผลสุดท้ายก็บ่เหลือพื้นที่หลาย โอ้ย อยากหัวแฮงพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาลืมเบิ่งขนาดเตียงกับขนาดห้อง แม่ก็คาแต่ยกบ่ได้แนมเบิ่งป๊าป๊า ป๊าป๊าว่า เธอ แล้วเฮาสิออกจากห้องจั่งใดนี่ ข้อยก็แนมเบิ่งหน้าสาเจ้าของแล้วข้อยก็หัวก่อนแล้วจ้าพี่น้อง ประกอบจนเรียบร้อยแล้วจ้า ผลสุดท้ายก็ได้มาวางแผนกันใหม่ สรุปแล้วเฮาก็ต้องรื้อออกใหม่ทั้งหมดเนาะจ้า แล้วก็มาประกอบใหม่เนาะจ้า ตอนแรกป๊าป๊าวางแผนไว้ว่าจะหันบันไดออกมาทางพี้ หันหัวไปทางฝั่งขวามือเนาะจ้า แต่แล้วก็ผิดพลาดจ้า ป๊าป๊าบ่ลืมวัดขนาดเตียงกับขนาดห้องเนาะจ้า เฮาก็เลยต้องได้หันนั่นทางบันไดมาทางประตูเนาะจ้า แล้วก็ป๊าป๊ากับมาม่าก็ได้มาประกอบใหม่อีกครั้งหนึ่งจ้า เฮ็ดกันไปก็พากันหัวขวัญกันไปเนาะจ้า มาม่าว่า เธอ เธอเป็นหยังเธอคือบ่วัดขนาดเตียงกับขนาดห้องซะก่อน ป๊าป๊าเลยว่า เอ้า ฉันก็คิดว่ามันน่าจะได้นะ เธอคิดว่าบ่ ผลสุดท้ายเห็นบ่ เป็นจั่งใดก็ได้มาประกอบใหม่ หลังจากนี้เธอก็เฮ็ดเองผู้เดียวเด้อ ฉันจะไปหาลูกสาวฉันแล้ว ได้ๆ แต่ว่าก่อนเธอสิไป เธอมาจับอันนี้ซอยฉันก่อนได้บ่ ฉันคิดว่าฉันเฮ็ดผิดอีกแล้ว เพิ่นว่า ก่อนอีแม่สิออกไป อีแม่ก็บอกว่า เธอ เธอถ่ายวิดีโอให้ฉันนำแหน่เด้อ ถ้าเธอเปลี่ยนมุม เธอก็ย้ายกล้องให้ฉันนำแหน่เด้อ เพิ่นก็ว่า ได้ๆ บ่ยากดอก เพิ่นว่า
เย้
เย้ อันนี้ห้องใครคะ ห้องใครคะนี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ซื้อที่นอนมาใส่นะคะ ซื้อที่นอนมาใส่ข้างล่าง อันนี้ที่ขึ้นไปไว้ข้างบน มาสูงแห้งนะ ท่วมหัวอีแม่ แม่สูง165ประมาณ160แล้วก็เหลือแต่ตกแต่งนะคะ
On peut pas toucher.
ว่าละ โอ้ยดิดลองมาลองแล้วนะคะ
Mais ça, c'est le lit à qui?
ที่นอนใครเนี่ย
Non, à Pictai. Non, Elise, elle va dormir en bas. Là, ça va être le lit à Pictai.
พริกไทยนอนข้างบนเหลือแต่เอาพาปูมาปู ทดสอบนั่ง อันนี้คือนั่ง แล้วหน่อยเดียวกันนี่
Eh, Ndidi, fais attention.
แต่สำหรับพริกไทยมันก็จะบ่อันนี้นะมันก็สิอันนี้ดู
Montez où?
แล้วพริกไทยไอ้นี่ก็ยัง เพื่ออะไรเติม อุ้ย
Allez, essayez là.
นอนลองมึงดูนอน โอ้คือขากแถวอะ สบายปะ
Tu veux des copains pour faire la sieste? Allez, pose la tête sur le matelas, papa va chercher.